เรามีสองทางเลือกโยนไอเดียความคิดใหม่ๆทิ้งไป พยายามแค่ชนะเกมแข่งขัน และไม่ขอเสี่ยงกับอะไรเลย ผมรับประกันได้ว่าช่วงเวลาเดียวกันในปีต่อไป เราก็จะต้องมานั่งวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆที่เคยมีอยู่ในตอนนี้ หรือเราจะเริ่มมันตั้งแต่วันนี้ทำไอเดียใหม่เพื่อที่จะดีขึ้น มันจะเต็มไปด้วยปัญหาแน่นอน ผู้เล่นจะสับสนบ้าง อาจจะต้องยอมทนเจ็บปวดกันบ้าง แต่เมื่อปีหน้ามาถึง ผมการันตีว่าเราจะดีขึ้น และไม่ต้องมาลำบากกับปัญหาเดิมๆอีกรอบรู้ปีศาจแดงประจำการเช้าวันพุธที่ สิบ กันยายน เปิดหัวคลิปเช้านี้เราหยิบเอาโคดหนึ่งของรูเบน อโมริม ที่เจ้าตัวเคยกล่าวเอาไว้เมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ หรือก็คือช่วงเวลาหลังจากที่เจ้าตัวเข้ามารับงานคุมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ราวหนึ่งเดือนนิดๆ ณ ตอนนั้นในแง่ของผลการแข่งขันที่รูเบน อโมริมได้รับจากการทำงานนั้นไม่ดี โดยเฉพาะกับคำถามที่มีต่อระบบการเล่นของเขาที่นำมาติดตั้งให้กับปีศาจแดงจากช่วงเวลาดังกล่าวล่วงผ่านมาถึงปัจจุบันก็ สิบ เดือนได้แล้วนะครับ คงต้องยอมรับว่าในเบื้องต้นสิ่งที่รูเบน อโมริมพูดไว้ในตอนนั้น เริ่มมีสัญญาณเชิงบวกให้เห็นว่ามันเป็นจริงตามที่เขาบอกไม่มากก็น้อยนะครับสิ่งที่น่าสนใจจากการทำงานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริม และอยู่ภายใต้สายบริหารของ Ineos Group ที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟ โอมาเบราดา เจสันวิลค็อก และบุคลากรในระดับปฏิบัติการรองลงมาเราได้เห็นถึงความกล้าหาญมากพอที่จะยอมรับข้อผิดพลาดที่เกิดมาจากการบริหารงานในช่วงที่ทีมบริหารและกุนซือเก่ายังอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งกระบวนการขาย และผลักดันผู้เล่นที่ล้วนเป็นแกนหลักของทีมในยุคของกุนซือเอริกเทนฮาก ไม่ว่าจะเป็นอังเดโอนาน่า อเลฮันโดกานาโช มาคัสแรชฟอร์ด อันโตนี ลาสมุตฮอยลุน ซึ่งล้วนเป็นผู้เล่นที่เข้าข่าย High Risk Less Return หรือมีอยู่ในทีมแล้วได้ไม่คุ้มเสีย ไม่ว่าจะเป็นเพราะปัจจัยเรื่องพฤติกรรมเชิงลบในบางราย และจากปัจจัยเรื่องค่าตัวมหาศาล ในตอนที่ซื้อเข้ามาและเปลี่ยนเป็นผลงานตอบแทนคืนได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย และที่น่าสนใจมากกว่าการตัดสินใจปล่อยผู้เล่นมรดกจากยุคเก่าเหล่านี้ออกไป นั่นคือความกล้าหาญของทีมงานที่เด็ดขาดมากพอ จะระบายผู้เล่นเหล่านี้โดยไม่สนว่าจะขาดทุนจากราคาที่ซื้อมาเท่าไหร่ ไม่สนใจชื่อเสียงของนักเตะแต่พยายามทำดีลให้เกิดประโยชน์มากที่สุดจากเงื่อนไขการทำงานที่บีบรัด เป็นการสร้างบรรทัดฐานขึ้นมาใหม่ในแง่ที่ว่า จากนี้ไปเราไม่สนใจว่าคุณจะเด่นดังหรือมีค่าตัวมากมาย ถ้าคุณทำผลงานได้ไม่เหมาะสม ประตูทางออกก็พร้อมต้อนรับเสมอ นับตั้งแต่รูเบน อโมริมเข้ามาทำงานย้ำว่าไม่ถึง หนึ่ง ปี แต่ปรากฏว่าสโมสรมีการแยกทางกับผู้เล่นไปแล้วกว่า ยี่สิบ คน ในทุกรูปแบบของการแยกทางไม่ว่าจะเป็นหมดสัญญาขายขาดถาวร หรือปล่อยยืมพ่วงออปชั่นซื้อขาดขณะเดียวกันก็มีการ import ผู้เล่นเข้ามาใหม่ใน สอง รอบตลาดซื้อขาย รวมแล้ว หก ราย นั่นคือ มาเตอุส คุนยา เบนจามิน เซสโก ไบรอัน เอมบูโม แพทริก ดอกู ดิเอโก ลีออน และเซนเนอร์ ลัมเมนต์ มันอาจจะมีความรู้สึกลึกๆบ้างที่ตะขิดตะขวงใจกับการปล่อยผู้เล่นอย่างอันโตนี ลาสมุต ฮอยลุน หรือว่าอังเดโอนาน่าออกไป ในราคาที่ขาดทุนยับเยิน ทว่าเมื่อไม่อาจปฏิเสธได้ว่านี่คือมรดกความล้มเหลวของการทำงานจากช่วงยุคเก่า ที่ผ่านๆมาก็เลี่ยงไม่ได้ที่สโมสรจะต้องรับผิดชอบ แบกรับราคาที่ต้องจ่ายเพราะความล้มเหลวที่พวกเขาก่อไว้ในอดีตนั่นเองครับ ขณะเดียวกันความสำเร็จในแง่ของการวางรากฐานเพื่อปกครองทีม ซึ่งรูเบน อโมริมแสดงออกมาให้เห็น แน่นอนว่าถือเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม น่าชื่นชมไม่ว่าแฟนบอลปีศาจแดงจะนิยมหรือไม่ชมชอบในตัวเขาแค่ไหน ก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้นะครับ แต่ในเวลาเดียวกันการวางรากฐานที่ถูกต้องที่เจ้าตัวลงมือหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในตอนนี้ จะไร้ค่าไม่มีความหมายไปเลยทันที หากว่าเขาทำในสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดหลักของงานผู้จัดการทีมฟุตบอลไม่ได้ นั่นคือการเก็บผลการแข่งขันควบคู่ไปกับการพาทีมเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพราะงานผู้จัดการทีมเป็นที่รับรู้กันมาตลอดว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับผลการแข่งขัน ต่อให้ดำเนินงานบริหารจัดการทีมได้สวยหรูเพียงใดถ้าผลการแข่งขันไม่เป็นเชิงบวกสอดคล้อง ที่สุดก็ต้องไปจากตำแหน่งไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง รอบวันที่ผ่านมามีบทความชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจเขียนโดยมาร์ค ออกเดน คนข่าวค่าย อี เอส พี เอ็น เจ้าตัวเขียนในประเด็นที่เกี่ยวกับปัจจัยสำคัญที่สุด สอง อย่าง ที่สโมสรฟุตบอลไม่ว่าที่ไหนก็ตาม หากอยากพุ่งชนความสำเร็จ ยังไงก็ต้องมีรากฐานของทีมนั่นคือ หนึ่ง คุณภาพในการทำประตูหรือว่าคุณภาพเกมรุก และ สอง คุณภาพในการป้องกันหรือว่าคุณภาพของเกมรับจริงๆ ก็คือหลักการพื้นฐานของกีฬาฟุตบอลที่เข้าใจง่ายที่สุดนั่นแหละครับ นั่นคือการลงสนามไปเล่น แข่งขันและทำประตูให้ได้มากกว่าอีกฝ่าย โดยที่เสียประตูให้น้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ตลาดซื้อขายนักฟุตบอลประจำหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งปิดทำการไปเมื่อต้นเดือน ปีศาจแดงลงทุนในตลาดไปกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ ซึ่งเงินส่วนใหญ่จากก้อนรายจ่ายดังกล่าว ถูกนำไปลงทุนกับผู้เล่นเกมรุกมากถึง สาม ราย นั่นคือมาเตอุส กุนยา ไบรอัน เอมบูโม และเบนจามิน เซสโกนี่คือผลลัพธ์การตัดสินใจที่มาจากเหตุผลตั้งต้นคือ คุณภาพในเกมรุกของทีมที่ย่ำแย่เลวร้าย จากหลักฐานคือ สี่สิบสี่ ประตูที่ทำได้ในการเล่นเกมพรีเมียร์ลีก สามสิบแปด นัด ซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นั่นคือการแก้ปัญหาที่มาร์ค ออกเดน ยอมรับว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องตรงประเด็น แม้ตอนแรกรูเบน อโมริมไม่ได้มีความตั้งใจจะแตะต้องเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รักษาประตู ทว่าถือเป็นโชคดีเล็กๆ จากเหตุปัจจัยที่เป็นตัวกระตุ้นปฏิกิริยาให้โค้ชวัย สี่สิบ ปีและทีมบริหาร ตัดสินใจหันกลับมามองจุดนี้จริงจังนั่นคือตลอดทั้ง สี่ เกมนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ปรากฏชัดทุกเกมเหล่านั้น ผู้รักษาประตูที่พวกเขามีอยู่ทั้งอังเดโอนาน่าและอัลตายไบดินดี ล้วนแสดงผลงานที่เป็นหลักฐานให้เห็นเด่นชัด ว่าทีมไม่สามารถไว้วางใจในตัวพวกเขาได้ หากหวังจะก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ ซึ่งรูเบน อโมริมมีประกาศสิทธิ์ขอแยกทางกับอังเดโอนาน่ามาร์ค ออกเดนพยายามชี้ให้เห็นนะครับว่ามันคล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นในกรณีของเป๊ป กวาร์ดิโอลาตอนเข้ามารับงานทำทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ใหม่ๆรวมถึงคล้ายกันจนน่าประหลาดใจกับสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็เพิ่งทำไว้ในตลาดหน้าร้อนคราวนี้ นั่นคือการพยายาม reform ทีมชุดใหม่ขึ้นมา โดยเน้นการวางรากฐานไปที่บุคลากรในเกมรับต้องมั่นคง หากจำกันได้นะครับ ช่วงแรกที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้ามาคุมเรือใบสีฟ้า เขาแยกทางกับโจฮาร์ทมือหนึ่งขวัญใจของทีมทันทีขณะที่ในตลาดหน้าร้อนนี้เขาเริ่มต้นที่การดึงเจมส์แทรฟฟอร์ดมาจากเบอร์ลี่ และในเวลาต่อมาก็มีการดึงเอาจาลุยจิดอนนารุม่าในด่านชั้นนำของวงการยุคปัจจุบันทีนี้เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับก้าวเดินของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของรูเบน อโมริมที่เกิดขึ้นในตลาดรอบเดียวกันนี้ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าพวกเขาได้เซนเนอร์ลัมเมนเข้ามา และแนวโน้มความน่าจะเป็นค่อนข้างชัดมากคือเข้ามาเพื่อเป็นมือหนึ่ง มาร์ค ออกเดนชี้ให้เห็นถึงความแตกต่างก็คือในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้บทเรียนมาแล้วในเรื่องของประสบการณ์ผู้รักษาประตูที่อาจจะกระทบกับการทำงานจากที่เจมส์แทรฟฟอร์ดก่อข้อผิดพลาดในการเล่นออกมาให้เห็นในเกมที่พวกเขาแพ้ และนั่นนำไปสู่การเร่งสถานการณ์ให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาไม่นิ่งนอนใจ และตัดสินใจเดินดีลนำจานลุยจิดอนนารุม่าเข้ามาตามโอกาสที่เปิดรับให้พอดีแต่โอกาสแบบนี้นี่แหละครับที่จะไม่เกิดขึ้นกับรูเบน อโมริมในอีกอย่างน้อย สาม เดือนกว่านับจากนี้ไปจนถึงปีใหม่ นั่นหมายความว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังเสี่ยงดวงกับเซนเนอร์ลัมเมนที่มีประสบการณ์เล่นฟุตบอลอาชีพจริงจังแค่หนึ่งปีแถมมาจากลีกฟุตบอลไกลปืนเที่ยงของฝั่งยุโรปอย่างเบลเยียมสิ่งที่มาร์คออกเดนกำลังจะสื่อสารก็คือหากสมมุติว่าหลังจากนี้เซนเนอร์ลัมเมนดันมีผลงานเริ่มต้นที่แจ็คพอตแตกแบบที่เจมส์แทรฟฟอร์ดก่อไว้ในการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่ากับว่ารูเบน อโมริมจะถูกมัดมือชกทันทีให้ต้องทนไปกับสถานการณ์ที่พวกเขาเลือกเองนั่นคือการเอาเซนเนอร์ลัมเมนเข้ามาทั้งที่รู้ดีว่าการเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันกดดันสาหัสมากแค่ไหนมาร์คออกเดนระบุว่ายูไนเต็ดเลือกเซ็นสัญญากับเซนเนอร์ลัมเมนด้วยค่าตัว สิบแปดจุดสอง ล้านปอนด์เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสาม ปีกับประสบการณ์ทีมชาติรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแม้จะมีดีกรีเสียงเล่าลือว่านี่คือทายาทของยอดผู้รักษาประตูอย่างทีโบกุ๊กตัวแต่ไม่อาจปิดบังได้ว่าเด็กคนนี้ยังขาดประสบการณ์แถมแหล่งข่าวบางแหล่งยังระบุด้วยว่าหนึ่งในจุดอ่อนของเขาที่ยังอยู่ในกระบวนการพัฒนานั่นคือการรับมือกับลูกครอสสิ่งที่น่าสนใจคือยูไนเต็ดย้ำชัดว่านี่คือผู้เล่นสำหรับอนาคตระยะยาวเป็นดาวรุ่งประเภทที่พร้อมจะรับความท้าทายในเวทีพรีเมียร์ลีกแต่คุณต้องเข้าใจนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่สร้างความกดดันให้กับผู้รักษาประตูมากกว่าที่ไหนๆลำพังแค่ไม่ว่าใครที่ย้ายเข้ามาก็จะถูกนำไปเปรียบเทียบกับพวกตำนานที่ขึ้นหิ้งอย่างปีเตอร์ชไมเคิลเอ็ดวิดฟานเดอร์ซาร์และเดวิดเดเคอาร์นั่นก็ว่าหนักหนาสาหัสแล้วนะครับแต่กับตอนนี้คุณต้องไม่ลืมอีกว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูของพวกเขายิ่งถูกเพ่งเล็งเป็นจุดสนใจมากเป็นพิเศษขึ้นไปอีกหลังจากผลงานที่ย่ำแย่ตลอดสองปีที่ผ่านมาของอังเดรโอนาน่าเกิดขึ้นที่จริงนั้นย้อนไปในจุดเริ่มต้นของตลาดมันชัดเจนว่ารูเบน อโมริมก็ตระหนักดีนะครับว่าการจะเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูให้กับทีมอย่างปีศาจแดงนั้นไม่ง่ายและเป็นภาระหน้าที่ที่มาพร้อมความยากลำบากสาหัสสากรรจริงๆจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ณตอนนั้นกุนซือวัย สี่สิบ ปีจะ list ชื่อเป้าหมายอันดับแรกสุดที่พวกเขาต้องการเป็นชื่อของเอมิเลียโน มาร์ติเนสในด่านของแอสตันวิลล่าที่มีดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกแถมประสบการณ์ข้นคลักมากๆซึ่งมองจากมุมไหนก็ชัดเจนนะครับว่านี่คือในด่านที่พร้อมด้วยคุณวุฒิวัยวุฒิแถมมีความจิตใจแข็งในระดับหนึ่งจนสามารถวางใจได้ว่าจะไม่ประสาทเสียไปกับระดับความกดดันและการถูกจับตามองในการยืนเฝ้าเสาให้กับยูไนเต็ด มาร์คออกเดนระบุว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจซื้อเอมิเลียโน มาร์ติเนสในช่วงท้ายตลาดโดยชื่อเสียงและประสบการณ์ในเกมใหญ่ของนักเตะวัย สามสิบสาม ปีรายนี้อาจเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบในการช่วยให้เซนเนอร์ลัมเมนปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษก่อนที่จะถูกโยนลงสังเวียนจริงแต่เมื่อมันไม่เกิดขึ้นและแมนเชสเตอร์ดาร์บี้รออยู่ในสุดสัปดาห์นี้ในขณะที่รูเบน อโมริมยังคงคิดไม่ตกว่าเขาจะให้ใครสตาร์ตตัวจริงระหว่างเซนเนอร์ลัมเมนกับอัลตายบายินดีแต่ฝั่งของเป๊ปกวาดิโอลาไม่ต้องมานั่งเสียเวลาคิดเรื่องนี้แล้วเพราะการมาของตัวประสบการณ์อย่างจานลุจิดอนนารุม่านี่ถือเป็นบริบทสถานการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นแล้วซึ่งมาร์คออกเดนชี้ว่ายูไนเต็ดคงโทษใครไม่ได้นอกจากตัวพวกเขาเองที่มีกระบวนการสะเด็ดน้ำการตัดสินใจในเรื่องผู้รักษาประตูล่าช้า อีกทั้งหากย้อนเรื่องราวไปในช่วงเปลี่ยนผ่าน สาม ปีที่ผ่านมา ตำแหน่งผู้รักษาประตูแทบจะเป็นตำแหน่งที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดปล่อยปละละเลย โดยเฉพาะผู้รักษาประตูอย่างอังเดรโอนาน่าที่ถูกจัดเข้าไปอยู่ในหมวดเดียวกับผู้เล่นตำแหน่งเดียวกันของสโมสรที่ล้มเหลวในอดีต อาทิเช่น ฟาเบียนบาเตส รอยแคโร มาร์คบอสนิต และมัสซิโม ตาอีบี จะเห็นว่าข้อแตกต่างเดียวก็คืออังเดรโอนาน่าทั้งที่อยู่ในหมวดเดียวกันแต่กลับได้รับเวลาในการยืนมือหนึ่งให้กับปีศาจแดงนานกว่าใครๆ ซึ่งมันถูกมองว่านานมากเกินไปมาร์คออกเดนปิดท้ายนะครับว่าแม้วันนี้อังเดรโอนาน่าจะย้ายออกจากทีมไปแล้ว และดูเหมือนว่าปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว ทว่าต้องอธิบายให้ชัดคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังไม่ได้แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันใหญ่กว่านั้น เพราะพวกเขาไม่ได้เซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูที่เราจะวางใจได้แต่ต้น ว่าจะเป็นปีเตอร์ชไมเคิลหรือเอ็ดวิดฟานเดอร์ซาร์วันนี้การขยับตัวของยูไนเต็ดออกจากโอนาน่าไปที่เซนเนอร์ลัมเมนต์ไม่มีอะไรการันตีว่าพวกเขาได้สิ่งที่ดีกว่าเดิมเข้ามา หรือจะเป็นแค่ฟาเบียบาเตสหรือมาร์คบอสนิตอีกคนหนึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทายซึ่งตัวของรูเบน อโมริมไม่อาจจะหนีพ้นนะครับการได้รับแรงสนับสนุนจากฝ่ายบริหารที่ทำงานสอดคล้องส่งเสริมกันเต็มที่มันก็สมควรแก่เวลาที่อย่างน้อย สี่ เดือนหลังจากนี้จนกว่าจะผลัดเข้าสู่ปีใหม่รูเบน อโมริมต้องสร้างผลงานอะไรที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งให้เห็นบ้างอย่างน้อยที่สุดจริงๆก็คือการผ่านการทำอันดับในเกมพรีเมียร์ลีกที่ต่ำๆเลยก็ไม่ควรอยู่ครึ่งล่างของตารางคะแนนเมื่อถึงวันสิ้นปีปฏิทินส่วนจะทำได้หรือไม่นั้นแฟนบอลอย่างเราก็ต้องรอดูรอเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับ